โอเคฮะเรามาลุยกันต่อใน part ที่สองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะตามที่คุณลุงเขาได้บอกเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวขอขยายความเพิ่มเกี่ยวกับวิวรณ์บทที่หกในระหว่างที่เลือกเครื่องแต่งกายแป๊บนึงนะฮะก็สำหรับวิวรณ์บทที่หกนะครับจะพูดถึงตราทั้งเจ็ดที่ถูกแกะออกหรือว่าถูกเปิดผนึกออกนั่นเองครับซึ่งเวลาแกะออกทีละตราเนี่ยมันก็จะเกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับซึ่งในวิวรณ์บทที่หกเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่านะครับ ตราเนี่ยได้ถูกแกะออกแค่หกดวงเท่านั้นนะครับแล้วทุกคนก็ขอให้พระเจ้าเนี่ยฆ่าเขาซะเพราะว่าทนไม่ไหวกับการลงทัณฑ์อีกแล้วนะฮะซึ่งตราดวงที่หนึ่งที่ถูกแกะออกเนี่ยจะพูดถึงนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีม้าขาวโผล่ออกมาครับแล้วก็คนที่ขี่ม้าขาวเนี่ยได้ถือธนูนะครับแล้วก็ได้รับมอบเหมือนกับมงกุฎนะฮะและเขาก็จะควบม้าขาวออกไปอย่างกับผู้มีชัยแล้วก็ออกไปเพื่อที่จะเหมือนกับรับชัยชนะนะครับพูดง่ายคือหลังจากที่ได้รับมงกุฎแล้วก็ควบม้าตัวนั้นออกไปพร้อมกับธนูแล้วก็ไปทำสงครามนั่นเองนะครับ
One, two, one, two, this is Dutch.
โอเคทีนี้ก็ได้เวลามาคุยแล้วฮะ
Anybody? Anybody copy? You ready to work?
พร้อมจะทำงานหรือยัง พร้อมแล้วฮะ
I didn't properly introduce myself back there.
ฉันยัง ไม่ได้แนะนำตัวเองเลย
Most folks call me Dutch.
เพื่อนๆส่วนใหญ่เรียกฉันว่าดัช
I've been trying to piece together what's happening up top.
ฉันพยายามปฏิปต่อเรื่องที่เกิดขึ้นด้านบนซึ่งมันก็แย่เอาเรื่องอยู่
Little I can gather
แต่อย่างน้อยก็รู้ ว่าเพื่อนของนายยังไม่ตาย
is that your partners are alive. For now.
ตอนนี้นะ
Seems they've been split up,
ดูเหมือนพวก เขาถูกจับแยกส่งไปให้
each one handed off to a different member of Joseph's family.
แกนนำพวก สมาชิกครอบครัวของโจเซฟ
You want them back, I get it.
นายอยาก ช่วยฉันเข้าใจฉันก็อยากช่วยเพื่อนตัวเองเหมือนกัน
I get it. I got friends that take them too. Problem is,
แต่ปัญหาคือ
there ain't no help coming.
ไม่มีความช่วยเหลืออื่นเข้ามา
Nobody knows what's going on here, and they won't know
ไม่มี ใครรู้ว่าเกิด อะไรขึ้นที่นี่และจะไม่มีใคร รู้
until it's too late.
จนทุกอย่างมันสายไป
There's gotta be people out there willing to fight back against this cult.
แต่มีคนข้างบนที่เต็มใจจะ สู้พร้อมต่อ
We just,
ต้านลัทธิเราแค่ต้องทำให้ดูว่าทำยัง
we need to show them how.
ไง
We need to build us a resistance.
เราต้องสร้างโซนต่อต้านของเราเอง
So the first thing we're gonna do is get control of this island.
สิ่งแรกที่ต้อง ทำคือ เราต้องควบคุมเกาะให้ได้
Once we got some breathing room,
เมื่อเรามีพื้นที่พอได้หายใจ
we can figure out what's coming next.
เราจะ รู้เองว่าต้องทำยังไงต่อไป
There's a gun and a map in the safe over there.
มีปืนกับแผนที่อยู่ ในตู้เซฟตรงนั้น
Take 'em.
เอามันไป
I'll give you a call on your radio once you get your bearings.
ฉันจะ ติดต่อนายผ่านวิทยุเมื่อนายประจำตำแหน่งแล้ว โอเคครับ ได้เวลาไปหยิบปืนนี้แสดงว่าไอ้ที่หล่นลงมานี่คือหายหมดแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับได้กุญแจด้วย
Be careful out there.
เรียบร้อยฮะ
It's crawling with Peggies.
ระวังตัว ด้วยมีพวกแพ็กกี้เต็มไปหมด
Those fuckers are willing to die for that psychobabble leading them.
พวกบ้านั่น ยินดีตายเพื่อคำพยากรณ์ บัดซบ แผนที่เต็มไปหมดโอ้ตรงนี้มีข้อมูลของศัตรูด้วยนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากคนแรกฮะ โจเซฟซีดครับฉายา The Father นะครับผู้นำของเหล่าโปรเจกต์ at Eden's Gate นะฮะเขาเชื่อว่าวันพิพากษากำลังมาและคิดว่าตัวเองเป็นโนอาห์ของยุคนี้คิดว่าพระเจ้าคุยกับเขาบอกเขาให้ช่วยวิญญาณให้ได้มากที่สุดตอนนี้เขาเริ่มการเก็บเกี่ยวแล้วเหล่าผู้ติดตามยินดีตายเพื่อเขาเขาสร้างบังเกอร์ขนาดใหญ่สามแห่งเพื่อปกป้องพวกพ้องเมื่อคำพยากรณ์เป็นจริงนะฮะตอนท้ายบอกว่าไอ้นี่มันต้องประสาทแน่นอนนะครับ โอเคต่อมาเป็นผู้หญิงฮะ ขยับจอยยากนิดนึงนะครับ โอเคมา เป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อว่าเฟดนะครับ หรือฉายา The Siren ที่แปลว่าล่อลวงนะฮะ ไม่รู้ว่าเธอมาเอี่ยวได้ยังไงนะครับ เหมือนว่าอยู่ดีๆก็โผล่มานะฮะ เธอจะทำให้เรื่องราวของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าหลั่งน้ำตาครับ แต่เฟดคือที่ซ่อนแล้วก็ผู้ดูแลนะครับ เธอจะวางยาพิษในใจคุณด้วยความสุขถ้าคุณเผลอ ใครก็ตามที่เดินลงไปในแม่น้ำเฮนเบนนะครับ ไม่ว่าตายหรือว่าจะเดินรอยตามก็ตามนะฮะ สุดท้ายนะครับก็จะลงเอยด้วยการเป็นทูตสวรรค์นั่นเองครับ โอเค คนต่อมาฮะ ชื่อว่าจอห์นซีดนะครับ ฉายา The Baptist นะฮะ หรือว่านักบวชที่ทำพิธีศีลจุ่มนั่นเองนะครับ เด็กสุดในพี่น้องซีสนะฮะ และเขาอาจเป็นคนที่ซาดิสที่สุดนะครับ ทำหน้าที่สรรหาคนเข้าลัทธิ ทำเครื่องหมาย ชำระล้าง เปิดปากสารภาพ แล้วก็ให้โอกาสแก้ตัวนะฮะ สี่ขั้นตอนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นสมาชิกของ Eden's Gate นะฮะ ถ้าเกิดว่าพวกเขารอดนะครับ จอห์นจะบอกให้ทุกคนยอมรับพลังแห่ง Yes นะครับ วิธีที่ทำให้เหล่าผู้ติดตามทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการนะฮะ
Harry!
ตอนท้ายบอกว่ามันเป็นพวกโรคจิตนะ ครับ
Jerome, what's going on?
อะไรคือพลังแห่ง
Over.
Yes ต่อ มาคนสุดท้ายฮะ
Anyone who falls in?
เจคอบซีดหรือฉายา The Soldier นั่นเองนะครับ พี่ใหญ่ที่สุดของซีดนะครับ รับผิดชอบการฝึกกองกำลังที่เทือกเขาไวท์เทลนะครับ สิ่งเดียวที่มันเชื่อก็คือการเสียสละนะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีการทดลองทางจิตวิทยาทางเหนือนะครับ ทุกเรื่องที่น่ากลัวเกี่ยวกับผู้คนถูกจับยัดใส่ The Hat นี่ผมไม่แน่ใจว่าหมวกอะไรนะครับ มีการเชื่อมโยงกับปีศาจหมาป่าทางเหนือของลัทธิที่เรียกว่า The Judge ด้วยนะครับ
Please respond if you can hear me.
โอเคฮะ ก็แต่ละคนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ
Over.
พอรู้คร่าวๆโดยประมาณนะครับว่าสรุปแล้วศัตรูที่เป็นเหล่าเขาเรียกว่า Joseph Family นะครับ มีใครบ้างนะฮะ โอเค อ่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหมุนวงล้ออาวุธนะฮะ โอเค เหลืออยู่แค่นี้อาวุธ หายเบิด อ่ะโอเค เรียบร้อยฮะ จะได้กดปุ่มสามเหลี่ยมสลับอาวุธได้อย่างรวดเร็ว โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีอีก โอ้โห ท่อแป๊บ โอเค นี้ก็ได้ฮะ มา ลองดู อ่า เรียบร้อยนะครับ มาได้เวลาลุยขึ้นด้านบนแล้วฮะ อยู่ใต้ดินจริงๆด้วย โอเค สูดอากาศบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาล่ะฟังนะ ถ้านายจะสร้างโซนต่อต้าน
Some things you need to know.
มีเรื่องที่นายต้องรู้
There's four ways you can go about this.
มีสี่วิธีที่จะทำเรื่องนี้ อย่างแรกนายต้องปลดปล่อยเชลย
First, you can liberate any hostages the cult's taken.
ที่พวกลัทธิจับมา
These are good people
พวกนี้เป็นคนดีที่จะสู้เคียง
who might just fight alongside you if you help them.
ข้างเรา ถ้านายช่วยพวกเขา อย่างที่สอง
Second, you can destroy Eden's Gate property that's all over the place now.
นายต้องทำลายสินทรัพย์ของ อีเดนเกต ที่มีอยู่ทั่วไปหมด
Hell, they built two goddamn shrines on this island alone.
ให้ตาย เถอะพวกมันสร้างที่บูชาสองจุดบนเกาะนี้
Third,
อย่างที่สามนายต้องทำภารกิจต่อต้าน
you can tackle resistance missions. There are a lot of folks out there waging their own war against this cult,
มีคนจำนวน มากที่กำลังทำสงครามด้วยตัวเองกับพวกลัทธิ
and they could sure use your help.
และพวกเขาก็คงอยากให้นายช่วย
And last, if you're really looking for a fight,
สุดท้ายนายถ้านายอยากจะบวกจริงๆให้นายไปที่
you can take on the cult outposts that have popped up across the county.
ด่าน ที่มีอยู่
Liberating those places will give the resistance solid foothold to push back against Eden's Gate.
ทั่ว พื้นที่นะครับ การปลดแอกสถานที่เหล่า นี้จะทำให้โซนต่อต้านเข้ม แข็งพอที่จะผลักดันพวกอีเดนส์เกต โอเคครับ เราต้องทำประมาณสี่อย่างนะฮะ รับทราบ พร้อมบวกเด
I've got cameras set up all over this island.
ฉันติด กล้องไว้ทั่วเกาะ
I'll keep an eye out for anything useful.
ฉันจะคอยหาสิ่งที่ เป็นประโยชน์
For now, head south and take out any bullshit you see.
เอาละนาย ไปทางใต้ไปเก็บพวกลัทธิ และ ช่วย
Help any folks in need, would you?
เหลือผู้คนนะครับ
Dutch out.
เลิกกัน เจอแล้วฮะ มา ภารกิจแรก มีสองตัว โอเคครับกำลังจับเฉลยพอดี มา ได้เวลาขกโป๊กเขกเป๊ก มันจะเดินมาไหมครับ ถ้าไม่เดินมาผมจะเรียกมันมากินข้าวนะฮะ ไม่มาเฟ้ย มานี่ ปาหินลงพื้นแล้ว ส่งเสียง มาไหมเนี่ย เร็วๆ มาไม่มาพวกตีเลยว่ามันไส้ บวกเลยแล้วกันครับ มาดิ ดังเก่ง เห็นไหม ไม่เห็น โอเค หยิบปืน ไอตัวนี้มันต้องตายด้วยปืน มา เรียบร้อย รูดเข้าไปช็อตนี้ ล้มพับเลยทีเดียว โอเคโดของก่อน โอเคฮะ เขาสอนเรื่องระบบเกี่ยวกับการขว้างอาวุธนะครับ ก็กด อาร์ หนึ่ง แล้วก็กด อาร์ หนึ่ง ค้าง โอเค มาโดของครับ
I need you to help.
ทีนี้ก็ได้เวลามาปล่อยตัวประกันแล้วครับ
I thought I was done for.
โอเค อ๋อต้องคุยกับเขาด้วยเหรอ โอเค ขอคุย หน่อยฮะ
These loony fanatics are out of control.
คนบ้าพวกนี้มันเกิน ควบคุม
If you want to protect yourself, I think there's a prepper stash near the boathouse.
ถ้านาย อยากปกป้องตัวเอง ฉันมีคลังอยู่ใกล้กับบ้านเรือ
Should have some good gear squirreled away.
มันมีของ เจ๋งๆที่นั่น อ๋อ เขาบอกที่ซ่อนของเขานะฮะ อยู่ข้างหน้า โอ้โห หิวเนื้อย่างเลย รู้สึกหิวบุฟเฟ่ พอดีเมื่อกี้เดินผ่านแล้วของไม่ได้ไงนึกว่ามีของให้โดอีกนะครับ โอเคมา ได้เวลาไปจุดต่อไปครับ จะมีศัตรูหรือเปล่า เราระวังตัวเยอะๆแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยตอนนี้ บอกได้เลย โอเค เหมือนกับไม่มีนะ เท่าที่ส่อง มาครับ อ๋อ โอเค มา ให้อ่านเหรอ โอเคครับ เป็นบันทึกถึงไม้นะครับ ฉันพยายามเข้าไปที่ซ่อนใต้ดินนะฮะ แต่ว่าท่อน้ำมันแตกนะครับ แล้วน้ำก็ท่วมนะฮะ ฉันไม่รู้ว่ายังมีของเหลืออยู่ไหม เราจำเป็นต้องสูบน้ำโดยใช้เครื่องสูบ ฉันรู้ว่าสวิตช์อยู่ที่บ้านเรือนะ แต่มันล็อก และนายก็ไม่ได้ทิ้งกุญแจเอาไว้นะครับ ฉะนั้นฉันจะปล่อยให้นายจัดการนะครับ จากแกเรต สงสัยคนเมื่อกี้ชื่อแกเรตนะครับ โอเค นี่เหรอ ประตูทางเข้า โห พวกนี้อยู่ใต้ดินกันหมดเลยมะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงไปดูกันครับว่าน้ำท่วมจริงเปล่า อ่ะ น้ำท่วม งั้นเราต้องไปสับสวิตช์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสูบน้ำออกนะฮะ โอเค อ๋อ อยู่นี่ครับ แล้วมีศัตรูไหมฮะ ผมระแวงไปหมดเลยตอนนี้ ยังกันเล่น The Walking Dead เลยตอนนี้ฮะ อารมณ์แบบกลัวจะเจอซอมบี้โผล่พรวดอะไรอย่างงี้ มีไหม ไม่น่าจะมีนะ โดของกันแล้วกันฮะ โอเค เรียบร้อยครับ นั่นไง สวิตช์ เอาประตูล็อกแล้วเข้ายังไงทีนี้ อ๋อ ทางนั้นมีรูอยู่ โอเค ลองว่ายน้ำเข้าไปดูก่อนนะครับ มา โอเคทีนี้ปีนขึ้นได้หรือเปล่าครับ อ่าได้อย่างนี้สวยเลย แหลมเลย ไฟอย่าเพิ่งดูดนะขอสับสวิตช์ก่อน เรียบร้อยครับอ่าไฟมาแล้วทีนี้ก็ไปลองออกประตูดูก่อนนะครับว่ากลับทางเก่าได้ปะเฮ้ยมีกุญแจอ๋อ ไอเป็นกุญแจเอาไว้เปิดไอที่เก็บสมบัติเมื่อกี้นะครับ ไป ไปทางไหนล่ะอ๋อทางนี้โอเค let's go ครับ อ๋อคนที่เราช่วยเมื่อกี้ขึ้นไปอยู่หอคอยด้านบนนะฮะ โอเคอ๋อนี่ไงเจอละเครื่องสูบ สวยครับ อ๋อ สุดยอดสุดยอด มีระบบอะไรเยอะดีนะฮะโอเคทีนี้ลองมาดูครับอ่าน้ำเริ่มลดละเตรียมตัวเข้าไปฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอของให้โดเยอะขนาดไหนนะครับ โอเค โหแล้วมันพังยังไงอะ เอาพลั่วตีได้ไหม เฮ้ยได้แรมเรียบร้อยโอเคเข้าไปดูของนะครับ มีแค่นี้เหรอ โอ้โหเงิน โอ้โหเจ้าจอช เงินเพียบไปหมด โอ้โหโดเพลินเลยอย่างนี้ หมดยังฮะอ๋อมีอันนึงโอเคเรียบร้อยได้ไนโตรมา โอเคครับ มีอะไรอีกไหม ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเป็นกระปุกใส่น็อต อ๋อคราฟระเบิดโอเคเข้าใจแล้วครับ มาลองคราฟดูฮะ นี่ไง อ๋อเป็นส่วนผสมในการคราฟไดนาไมต์เหรอ โอเคเรียบร้อยสลับอาวุธให้ดีก่อนนะฮะจะได้ใช้งานง่ายๆ อ่ะโอเค เรียบร้อยพร้อมบวก มีอย่างอื่นไหม เอ้าโอ้มีธนู โอ้แหลมเลยอย่างนี้ แล้วลูกธนูเก็บไงอะทีเนี้ย มันกระพริบอยู่นะครับ ไอ้บ้าเอ้ยเก็บลูกธนูไงเนี่ย เอ้าคือเนี่ยถ้ากดสี่เหลี่ยมมันจะเป็นปืนไงหรือว่าลูกธนูมันเต็มเลย มีอยู่สิบสองนัด น่าจะได้เลยมั้งโอเคฮะสิบสองก็สิบสอง มีอะไรอีกอูตังสองร้อยห้าสิบ มีอะไรอีกไหมฮะ อ่านี่ไงลูกธนูลองโดดูไหม กดไม่ได้นะครับแสดงว่าเต็มแล้วโอเคงั้นก็ไปครับ ปลดปล่อยเกาะของดัชต่อนะฮะทีนี้ไปทางไหนแล้วทีนี้งง อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเรานะครับมีหอคอยเรียบร้อยโอเค เขาให้เราขึ้นเหนือเห็นมีตัว เอ็น ขึ้นลองไปดูก็ได้ครับ อ้าวนี่ไงให้ทำลายฮะ ทำลายที่บูชาเจอแล้ว โอ้โหมีกันกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ขอบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานก่อนโอเคสามตัว มาเข้าใกล้อีกหน่อยฮะเดี๋ยวเอาธนูยิง ไม่รู้จะโดนไหมนะ ค่อยๆหมอบไปเดี๋ยวมันเห็น ได้ไหม ไอ้บ้าเอ้ยลูกธนูย้อยโดนอะไรไม่รู้เนี่ย ได้ยินเสียงยังไม่รู้ น่าจะยังนะครับเข้าใกล้หน่อย อย่ากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกโอเคครับมาเผื่อบนหน่อยนะ ลองดู ไป สวยเมื่อธนูปักตูด เอาละอีกตัวไม่รู้เรื่องตายฟรีอย่างนี้เยี่ยมครับเข้าคอ นี่ก็ตัวเลยตัวท้ายฮะ ข้อดีของธนูอย่างนี้นี่เอง ฆ่าแบบไร้เสียงมัจจุราชในเงามืดดูอะไรอยู่เพื่อนตายเลยดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ยมันไม่ตายมันใส่เกราะ เอาไม่โดน เออโอเค โอ้เสียวแวบ มาได้เวลาเก็บงานฮะ มับเข้าไป เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอยู่ของดีแน่นอน มับเข้าไปโอเคครับ นี่ก็ได้เวลาไปโดศพหลังต่อ ไอ้บ้าเอ้ยเดินผ่านสารสีเขียวเมื่อกี้วิ่งเลย โอ้ย มันเอากัญชามาเผาเนี่ยละอองสีเขียวเชียว โอเคทีนี้ก็ได้เวลาในต้อง ระเบิดมันทิ้งนะครับมาเอาไดนาไมต์ที่เราคราฟมาครับ โอเคมีแค่ไดนาไมต์นะสองลูกกับระเบิดมือนิดหน่อย พร้อม เตรียมตัวขว้างระเบิดอู้เรียบร้อยแตกหนึ่งไอ้บ้าเอ้ยใส่หน้าตัวเอง ขว้างเลยกันอู้เกือบตาย อ้าวไม่ระเบิดอีกโอ้โหอุตส่าห์แตกหนึ่งเมื่อกี้ ระเบิดไหม ก็ยังไม่ระเบิดอีกอะไรของมันวะเนี่ย เอาแล้วทีนี้ ตัวนี้มีแถวนี้มีระเบิดไหมไม่มีอีกโอ้มีแต่ส่วนผสม งานหยาบเลยฮะ หมดแล้วระเบิดโอเคงั้นสงสัยต้อง หยิบปืนมัน แทนแล้วมา รูดและดิกา โอเคครับโอ้ไฟลุกไฟลุกแต่ยังไม่ระเบิดมา เรียบร้อยโอ้สุดยอด เรียกว่าแตกหนึ่งของจริง เมื่อกี้นี่เต็มหน้าเลยเต็มหน้าตัวเองแหละบ้าไอเดนไม
Shit.
ให้ตายไอ้หนู
I just saw the cult grab a guy down by the docks.
ฉันเพิ่งเห็น พวกลัทธิจับตัวคนไปที่ท่าเรือ
You help him out,
ไปช่วยเขาบางที
and maybe he'd be willing to pick up a gun
เขาอาจยินดี หยิบปืนมาช่วย เรา
and return the favor.
มาแล้วภารกิจใหม่เออมันต้องบอกอย่างนี้สิโอ้โหไม่งั้นได้วิ่งหาควักเลย โอเคครับให้ไปช่วยคนฮะ เห็นแล้วโอเคมีกี่คน หนึ่งคน คนเดียวเหรอ คนเดียวเองนี่ easy เลยนะ มา คนเดียวก็คนเดียวครับยิงเลยแล้วกันนะฮะเผื่อบนหน่อยแล้วกัน โดนไหม กลัวจะไม่โดนดี โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ไป เรียบร้อยทีเดียวตายอ้าวนี่คนหนึ่ง โอ้ยเยี่ยมโอ้สุดยอด โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีวี่แววคนอื่นแล้วมา โอ้ ขออภัยนะครับมือใหม่หาใช้ธนูนะฮะ โอเคโอ้โหบันทึกกล้องด้วยสุดยอดจริงๆ พวกนี้ ข่าวดีก็คือมันไม่ได้มีแต่ศัตรูอย่างเดียวนะครับมีพันธมิตรที่เราต้องปลดปล่อยด้วย โอเค มา ช่วยเขาครับ
Thank you, Deputy.
เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวลองมาอ้าวจ้างได้ด้วยเหรอเฮ้ยจ้างได้ด้วยโอเคงั้นมาจ้างงานดู โอเคนี่เดี๋ยวลองมาคุยดูด้วยกันนะครับ ไปไหนละเพื่อน
Happy to lend a helping hand.
คุยหน่อย เอากำไอ้บ้าเอ้ยกลายเป็นหยิบอาวุธอีกเฮ้ยผู้ช่วย
The two you should head to the forest research station.
นายมีคู่หูแล้ว นายสองคนไปที่สถานีวิจัยป่าไม้
Place, using it as a depot for their goddamn bliss.
เออพวกลัทธิอยู่ที่นั่นใช้ที่นั่นเป็นคลังแสง จัดการพวกมัน
Clear them all out. Send a message.
เพื่อส่งข้อความว่าเราจะไม่ยอมโดนกดขี่อีกแล้ว โอเคครับมายังไม่ต้องคุยละลุยเลยแล้วกันฮะ โอเคโอ้โหเต็มไปหมดทีนี้ อ่ะเขาสอนเรื่องระบบสั่งผู้ช่วยนะฮะกดซ้ายเพื่อเลือก location โอเคล็อกเป้าแดงโจมตีถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะ stealth โอเคครับรับทราบ งั้นเอา stealth ก่อนแล้วกันนะผมมีธนูไงไม่อยากบวกนะฮะ ได้เวลาครับบันทึกภาพเหตุการณ์ ไหนอยู่ไหนเอ้าข้างหน้าไม่มีเลยมีแต่ข้างหลังอ่ะโอเคสองสาม สามตัวแค่นี้เหรอ อ้าวโอ้โหนี่ไงเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคฮะเหมือนจะมีตัวประกันอยู่ข้างในนะครับ สี่ตัว จัดไปเฮ้ยโอ้โหแบกของอยู่ตัวนึงพอดีโอ้กำลังจะยิงไอ้ตัวที่ท่าเรือ หมดจริงแล้วใช่ไหมอ้าวโผล่มาอีกตัวหนึ่งไอ้บ้าเอ้ยขอส่องใหม่ทีครับ น่าจะหกนะ โอเคครับมาได้เวลาใส่คนนี้ เดี๋ยวนะถ้ายิงไอ้ตัวนั้นมันจะเห็นไหมเนี่ย โอเคมันมันหันหลังละมันมันไปแล้วไป เยี่ยมโอ้โหตัวนั้นยังไม่เห็นโอเค ตามเพื่อนไปเด้เรียบร้อยฮะเข้าใกล้เลยทีนี้ ที่เหลือมันเริ่มอยู่ไกลแล้วเดี๋ยวมันจะไม่โดน ไปครับ เคลื่อนที่ โอเคครับมาเอาไอ้บ้าเอ้ยเห็นศพเพื่อนตัวเองอีก เฮ้ยมันมามันมามันมาลบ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 เฮ้ยโอ้โหผู้ช่วยลบไปไอ้บ้าเอ้ยจะ take down เกือบไม่ทัน จะตายเพราะพวกเดียวกันเองเนี่ย เฮ้ยมาแล้วแตกตื่นแล้วทีนี้แตกตื่นแล้ว เอายังไงเดี๋ยวมาเยอะ อู้อู้แตกตื่นแตกตื่น เอาไงดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ของดี เรียบร้อยตายสอง เดี๋ยวตัวเดียวแล้วใช่ไหม ตัวเดียวแล้วใช่ไหมมามาเดมามาเดสวัสดีครับพี่ จี จี ดับเบิลยู พี ฮะ อ้าวปลดปล่อยพื้นที่เรียบร้อยโอ้เกือบตายเพราะผู้ช่วยตัวเองโอเคฮะนี่ก็ได้เวลามาโดของฮะ มัดเข้าไป
Take what the dead don't need.
เพลินอะไรอย่างงี้
Good job clearing out the research station.
เยี่ยมมากที่เคลียร์สถานี วิจัย
Peggies won't be back after the ass whooping you just laid on them.
พวกแพ็กกี้จะไม่ กลับมาอีกนายได้ปลดปล่อยแล้ว
While you're there,
พวกมันไปแล้ว
check around and see if any folks are
ลองสำรวจ รอบๆว่ายังมีคนรอดชีวิตไหม
left alive.
โอเค เหมือนจะเห็นแล้วนะฮะเมื่อกี้ทางขวาแต่เดี๋ยวขอดูของก่อนนะฮะ โอ้โห
Good idea.
คลัง แสงสุดๆโอเค
Could have something we need.
เออดีเหมือนกันใช้ธนูตอดไปก่อนนะฮะ จะได้เหลือน้อยๆถ้าเกิดชักปืนกลไปนี่สงสัยยังงานหยาบผมไม่รู้ว่า med kit ในตัวเหลือเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้เพื่อนเหยียบหัวเมื่อกี้เกือบแล้ว <laughs> เกือบเข้าไป takedown ไม่ได้ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ ของก็จะเริ่มเต็มแล้วส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปช่วยคนเลยแล้วกันฮะมานายเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ได้เลยเพื่อน
Holy shit, man.
<laughs> ทำไมต้องทำ เสียงกระเซา
Thank you.
มาฮะเหมือนเราต้องคุยกับเขาก่อนนะครับ โอเค
The cult's been creeping around the island for weeks.
พวกลัทธิบุกเกาะเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน
Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station.
ดูเหมือน พวกมันพยายามตั้งฐานปฏิบัติการ ที่สถานีเก่าของ ranger ต้องทำเสียงหล่อนิดนึง โอเค จุดต่อไปไป สถานี ranger
I wish there was a way to end this peacefully.
ไม่มีของให้โดแล้วนะ ครับ
Look like it, though.
อาจจะมีอยู่ก็ได้มั้ง
I hate this Woodstock shit.
โอเคผมไม่โดเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าครับ ต่อไปก็ไปเคลียร์สถานี ranger ฮะโอ้ใกล้ได้ปลดปล่อยเกาะแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคอยู่ด้านหน้านะครับไปวิ่งตรงกันยาวๆเลยฮะ ช่วงนี้มันก็จะเข้าสู่ช่วง gameplay นะครับฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มี cutscene อะไรที่เร้าใจนะซึ่งเราต้องตาม ภารกิจที่เป็นเนื้อเรื่องไปก่อนเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวน่าจะมีเบาะแสอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าดูกันไปเพลินๆนะครับสำหรับ ส่วนที่มันเป็น gameplay นะฮะ ส่วนการเล่น นั้นเดี๋ยวก็
Everyone here's on something small important.
น่าจะค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ธรรมดาฮะมือใหม่หัดขับนะฮะ
Being handy gives you an edge. You're always needed by someone for something.
มือใหม่หัดขับ โอ้โหพื้นที่เกิดเหตุไฟกำลังลุกเลยอะ มันมันดุเดือดขนาดนี้เนี่ย โอเคฮะเรามาบันทึกภาพเหตุการณ์แป๊บหนึ่งตัว ขวามีไหม ไม่มีนะฮะ ผู้ช่วยเรานี่ standby พร้อมยิงเลยนะครับจริงๆไอ้ผู้ช่วยนี่มันน่าจะเหมาะสำหรับเอามาสายบวกนะฮะแต่พอดีช่วงนี้ผมเน้น stealth ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ายังเล่นไม่เป็นเลยนะฮะโอเคลองมาดูต่อเจออีกหนึ่งเจออีกสองโอเคครับรวมเป็นสาม เดี๋ยวเราจะอ้อมไปนี่ไงติดอีกแล้ว <laughs> จะอ้อมไปดูด้านหลังแป๊บนึงถ้าไม่มีผมก็จะใส่ตัวนี้เลยนะ โอเคฮะดูจากทรงเก็บเลยดีกว่ามาเผื่อหน่อยนะ โดนปะวะหัวปะเนี่ย โอเคไม่หัวดีแต่หลังก็ตาย เรียบร้อยครับ เอาตรงนี้อีกตัวหนึ่งกำลังจะยิงอยู่แล้วเชียวนี่ไง บ้าเอ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ไฟมันบังนะ กลัวไม่โดนดีนะครับ ได้ไหมได้ไหมอ่าน่าจะได้นะมั้ง สวยแตกหนึ่ง เหลือสองตัวสุดท้ายไอ้บ้าเอ้ยมันแตกตื่น สงสัยมันเห็นเพื่อนมันเป็นลม อ้าวอ๋อมันไม่เห็นเราครับมันมันมั่วอยู่ข้างหน้าอยู่ตัวเนี้ย ไอ้บ้าไอ้ต้นไม้บังแล้วมันเห็นมั้ยเนี่ยมันยิงได้มั้ยเนี่ย ไม่กล้ายิงมั่วด้วยเดี๋ยวเปิดตำแหน่ง โอเคฮะมันขว้างระเบิดมั่วซั่วอยู่ เอาวิ่งอีก โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมุมนี้อ้าวเยี่ยมเด้เรียบร้อยฮะเหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหมเหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหมจีที่รัก สวยเด้เอาไอ้บ้าติดเกาะเอ้ยกระสุนหมดโอ้โหผมหมดตอนด้าสิวด้าขวาน ตายทันที เรียบร้อยโอเคครับผมเสร็จสิ้น เกือบ เรียบร้อยครับปลดปล่อยสถานี ranger นะฮะ ของ Silver Lake ครับ โอเคแล้วไงต่อทีนี้ มาดูของกันแล้วกันครับมา ไปไหนละไอ้ศพมันเมื่อกี้ ไอ้ศพตัวที่มันใส่เกราะเมื่อกี้ เราจะได้เสื้อเกราะมันมาไหม
Maybe we brought this on ourselves.
เอ้า ศพหายไอ้บ้า
I'm impressed.
ให้ตายไอ้หนู
There's more fight in you than I thought.
ฉันประทับใจมากนาย สู้ได้ดีก
You got a real shot at setting up this resistance.
ว่าที่ฉันคิดเอาไว้ นายได้สร้าง โซนต่อต้าน
Next step is clearing up the radio signal.
แล้วต่อ ไปเคลียร์เสาส่งวิทยุ
My C B's on the fritz.
ตัว ส่งวิทยุของฉันคงเสีย
I can't get a hold of anyone off this island.
ฉันถึงติดต่อใครนอกเกาะไม่ ได้เลยเสาอยู่
The radio tower near the south shore must be busted.
ทางชายฝั่งทางใต้
You think you can take care of that for me?
คิดว่านายจัดการมันได้ไหม โอเคได้แผนที่มาแล้วนะครับ โอ้ปลดปล่อยแล้ว Ranger Station อย่างน้อยมีบ้านคุ้มกลาหัวแล้วตอนนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับผู้คนเริ่มปัดกวาดพื้นที่แล้วไอ้บ้าหลบไปดิครับโอ้โหคู่หูนี่ขวางทางตลอดมาได้เวลาไปเคลียร์เสาส่งวิทยุฮะ อ่าสวยงามครับผมชื่น ใจ
Nothing like taking someone else's junk and
อย่างน้อย เราก็ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วครับตอนนี้เราจะสร้างโซนต่อต้านนะฮะเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นการปลดปล่อยแล้วกันครับปลดปล่อยโซนต่างๆเพื่อให้เป็นเขตพื้นที่ปลอดภัยครับ โอเคมาลองดูครับมีศัตรูไหม ค่อยๆอ้อมไปดูก่อนนะฮะยังไม่พรวดนะครับ พอดีผมไม่มีปืนกลนะผม มีแต่ธนู ต้องฟังเสียงครับ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ ใช่ไหม อ่ะไม่มีใครอยู่ครับปลอดภัยฮะ โอเคเดี๋ยวเวลาขึ้น อ๋อโอเคครับแค่เข้าใกล้มันก็ปีนขึ้นเองนะฮะสวยครับไปะ ปีนไปยาวๆไม่รู้สูงขนาดไหนนะครับ
I know what you're thinking, and no,
ฉันรู้ว่านายคิดอะไร
I ain't gonna have you climbing towers all over the county for me, so don't worry.
และไม่ ฉันจะไม่ปล่อยให้ นายปีนทุกหอคอยเพื่อฉัน ไม่ต้องห่วง
Also, try not to fall from up there.
อย่าหล่น ลงไปก็พอ โอ้โหมันสูงจริงๆ สงสัยจะแซวภาคเก่าหรือเปล่าเพราะภาคเก่ามันต้องเปิดหอคอยวิทยุเยอะไงภาคนี้เลยว่าเออไม่ต้องห่วงนะครับ ปีนไม่เยอะปีนไม่เยอะอะไรอย่างงี้นะโหรูปปั้น โอเคครับมา อ๋อถึงแล้วโอเค สับสวิตช์ เรียบร้อย แล้วไงต่อครับหมุนมุมกล้องไม่ได้
Sun's out today.
ยังไงต่อ โอเคฮะอ๋อปลดปล่อยเกาะเรียบร้อยแล้วด้วยเยี่ยมเลย
Hey, Deputy,
เฮ้ยผู้ช่วย
I'm getting a strong signal now.
สัญญาณ กลับมาแรงแล้ว
Let's open up your map.
เปิดแผนที่ของ นายฉันจะแนะนำพื้นที่ให้
I'll walk you through what I'm hearing.
มันเปิดให้เองนะฮะ
Let's look at the big picture.
มองภาพรวม ซูมแผนที่ออกโอเค
Zoom your map out so we can see the whole county.
เราจะมองเห็นพื้นที่ ทั้งหมด
Now, Hope County is divided into three regions.
โฮปคันทรีแบ่งออกเป็น สามเขตทางเหนือคือเทือกเขาไวท์เทล
To the north, you got the Whitetail Mountains.
อ๋อให้ขยับไป ทางเหนือ
It's run by Jacob Seed,
มันดูแลโดยเจ คอบซีด
oldest brother of that fucking family.
พี่ใหญ่ของครอบครัว
Jacob's the one training the cult, and he's damn good at what he does.
เจ คอบเป็นคนฝึกพวกลัทธิและเขาดันทำมันได้ ดีซะด้วย
Eli and the Whitetail Militia been trying to hold out, but
อีไล และพวกทหารไวท์เทลพยายามต่อ ต้าน
Jacob's ready to step on their necks.
แต่เจคอบกำลังจ่อคอหอยพวกเขา
Southeast of there, you got the Henbane River.
ทางตะวันออก เฉียงใต้คือแม่น้ำเฮนเบน อ๋อให้ เลื่อนใช่ไหม
That's Faith's territory.
เขตของเฟส
The little sister.
น้องสาวคนเล็ก
I've heard all sorts of stories about people losing their minds in a place called the Bliss.
ฉันได้ยิน เรื่องคนหายมากมาย พวกเขามีอาการที่เรียกว่า The Bliss
Now, head west to the Holland Valley.
ไปทางตะวันตกฮอลแลนด์วัลเล่
John Seed's just rolled in there and has taken everything in the name of the cult.
จอห์น ซีดวิ่งพล่านที่นั่น และเอาทุกอย่าง
Food, supplies, and worst of all,
ในนามของลัทธิทั้งอาหารเสบียงและคนดีๆ
people. Now, picking up plenty more calls all over the county.
ฉันผูกมิตรกับคนทั่วคันทรี
I'll keep you posted on anything that'll be useful.
ฉันจะแจ้งให้นายรู้ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นระยะระยะนะ ลองซูมดูแล้วกัน นะฮะ
Fall's End has fallen to the Peggies.
ฟอร์เอ็นตกเป็นของพวกแพ็กกี้
If you can hear me and you can help,
ถ้านาย ได้ยิน
we really need you.
ฉันช่วยนายได้ เรา ต้องการนาย
Mary May out.
แมรี่เลิกติดต่อ อ๋อ เขตนี้จะได้แมรี่มา support ใช่ไหม ตรงนี้ป่ะครับ
This is Grace, camping out at the Lamb of God Church.
ที่นี่สวยมาก อ่า มีค่ายที่โบสถ์ Lamb of God พวกแพ็กกี้ป้วนเปี้ยนเต็มไปหมด อ๋อ เธออยู่ที่โบสถ์ Lamb of God นะครับ โอเคเลขจุดหนึ่ง ให้ตายอะเหรอ นี่มิกเรย์ พวกลัทธิอยู่นอกประตู ฉันว่าพวกมันจะมาเอาเครื่องบินนะ เราคงต้านได้อีกไม่นาน ไอคนที่ผมเอามาทำปกไง นิกนิกอ๋อโอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเรา mark จุดไว้ที่ ฟอร์ เอ็น แล้วกันนะครับ ไปจัดการกับไอคนซาดิกก่อนนะฮะ
Fog should be clearing soon,
โอเคแล้วขยับไม่ได้ อีกไม่นาน
which means we can get you off this island.
หมอกจะจางลง ซึ่งหมายถึง เราจะออกไป
Sit tight.
จากเกาะได้ตอนนี้นิ่งไว้
Shouldn't be much longer.
มันคงอีกไม่นานหรอก โอเค มีตัดฉากนะครับ รอฮะ ตอนนี้รอให้หมอกจางเพื่อออกจากเกาะนะครับ
Oh, shit.
โอ้ ให้ตาย
Deputy,
ผู้ช่วย
I'm picking up something new out of Holland Valley.
ฉันได้รับบาง อย่างจากฮอลแลนด์วัลเล่
It's a broadcast from John.
สัญญาณสดจากจอ ห์น
You need to see this.
นายต้องเห็นนี่
We are all sinners.
พวกเราคือคนบาป
Every one of us.
เราทุกคน พวกนาย
You, me.
ฉัน
Even the Father knows
แม้แต่พ่อ ก็รู้ดีว่ามีบาป
deeply of sin. It's a poison that
มันคือยาพิษ
clouds our minds.
ที่บดบังจิตใจ
What if I told you you could be free from sin?
จะเป็นยังไงถ้า ฉันบอกว่าเราสลายบาป ได้
What if I told you that everything you ever dreamed could come true?
ถ้าฉันบอ กว่าทุกอย่าง ที่พวกนายเคยฝันไว้
What if I told you that everything
จะเป็นจริง ถ้าฉันบอกว่าทุกสิ่งพิชิต
could be overcome if you embraced
ได้ ถ้าพวกนาย ยอมรับ
an idea?
ความคิด
That freedom from sin
ว่าอิสระจากบาป
can come from the power of just
จะกลายเป็นพลัง ด้วยคำคำ เดียว
one word.
Yes.
ใช่
I am a sinner.
ฉันคือคนบาป
Yes.
ใช่
I wish to be unburdened.
ฉันไม่อยากเป็นภาระใช่
Yes. I must be
ฉันต้องถูก ไถ่ถอน
redeemed. If you're watching this,
ถ้าพวกนายดูสิ่งนี้
know that you have been selected.
รู้ไว้ว่าพวกนายถูกเลือก
You will be cleansed.
พวกนายจะบริสุทธิ์
You will confess your sins, and you will be offered
พวกนาย จะสารภาพบาป และพวกนายจะเสนอการชดใช้
atonement. Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
You don't have to do anything.
พวก นายไม่ต้องทำอะไร
We'll come for you.
พวกเรายินดีต้อนรับพวกนาย
Welcome
ต้อนรับ
to Eden's Gate.
สู่อีเดนสเกต ไอ้บ้าเอ้ยโฆษณาชวนเชื่ออะไรเนี่ย บ้าเอ้ย จอห์นซีดได้ตัวเพื่อนนายฮัดสัน เธออยู่ในที่บัดซบไอ้หนูนายต้องไปที่นั่น โอเคครับ สองพันแปดร้อย เมตรป่ะ รูดลงจากเสาวิทยุกัน โอเคฮะ เฮ้ยไอ้หนูฉันระบุตำแหน่งสามจุดบนแผนที่ เพื่อเริ่มต้นนะฮะโรงเลื่อยทางเหนือ คุกของโฮปคันทรีทางตะวันออกและเมืองฟอลเอ็นทางตะวันตก แล้วแต่นายนะแต่ถ้าเป็นฉันจะเริ่มจากฟอลส์เอ็น โอเคครับก็ต้องเริ่มจากฟอลส์เอ็นนั่นแหละฮะมาแล้วนะครับแท็กเรียบร้อยโอเคครับยังเอออ๋อมันเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์เพื่อเอาหนังและเหยื่อนะครับติดเหยื่อแล้วขว้างไปแล้วก็ล่อให้มันโจมตีศัตรูแถวนั้นนะฮะแล้วก็การฆ่าสัตว์ด้วยอาวุธระยะประชิดแล้วก็ธนูนะครับถึงจะได้เหยื่อกับหนังนะครับ โอเคฮะเอาไว้ไงเดี๋ยวเราเจอต่อใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ